สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆ ทางด้านสุขภาพการแพทย์การแพทย์แผนไทยสมุนไพร กับหมอพิเชษฐ์ทาง YouTube Channel หมอพิเชษฐ์ก็มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากกันเป็นประจำ คลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะที่ได้พูดถึงโรคระบบหัวใจและหลอดเลือด
เพราะถ้าเราเรียน Anatomy เรียน Physiology มาดี เราก็จะเข้าใจระบบพวกนี้ได้ นะพอเข้าใจระบบพวกนี้ เวลาเราจะพูดถึงเรื่องโรคเรื่องความเจ็บป่วยเราก็สามารถจะพูดเรื่อง โรคได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้คือการไหลเวียนถูกไหมเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงหัวใจหลอดเลือด แล้วก็พูดถึงการไหลเวียนพูดถึงการไหลเวียนของเลือด การบีบตัวของหัวใจจะบีบสองครั้ง เพราะฉะนั้นหัวใจเราเต้นยังไงตุ๊บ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  ตุ๊บตุ๊บนี่คือหนึ่งหนึ่งครั้งของหัวใจถูกไหมตุ๊บตุ๊บตุ๊บคืออะไรฮะข้างบนบีบครับ ตุ๊บคืออะไรฮะข้างล่างบีบครับ ตุ๊บตุ๊บ ข้างบนกับข้างล่างใครบีบแรงกว่ากันครับข้างล่างเพราะมันบีบไปไกลกว่าถูกไหม ตุ๊บเนี่ยเบาตุ๊บแรงตุ๊บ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 ใช่ไหมฮะหรือบางคนจะนับแบบเอาไอ้นี้เป็นตุ๊บก็ได้ไอ้นี้เป็นตุ๊บก็ได้เนี่ยนะแต่ว่าไอ้ข้างบนบีบตัวเบากว่าแรงดันส่วนใหญ่ ถ้าเราวัดมันจะดันประหลอดให้สูงประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบ มิลลิเมตรแต่ถ้าไอ้ข้างล่างบีบมันจะดันได้ถึง หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร เพราะฉะนั้นเวลาเราวัดความดันมันถึงมีสองค่านะครับไอ้ค่าที่ไอ้ข้างล่างบีบมันจะแรงมันคือหนึ่งร้อยยี่สิบแรงยังไงแรงพอที่จะดันให้ประหลอดมันวิ่งไปสูงถึงหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรสูงไปหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรเขาเรียกแรงดันประหลอดแต่ไอ้พอไอ้นี่คลายไอ้นี่บีบเพราะมันไม่บีบพร้อมกันนะ พอไอ้ข้างบนบีบข้างล่างต้องคลายพอไอ้ข้างบนคลายข้างล่างต้องบีบมันจะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นแรงที่เกิดแรงดันเลือดที่เราวัดค่าบนค่าล่างมันคือแรงดันตอนหัวใจบีบตัวแต่ค่าบนซึ่งมันสูงคือตัวล่างบีบคือซีกละส่วนล่างบีบหัวใจข้างล่างบีบคือเวนทริเคิลบีบมันจะได้หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่ถ้า ส่วนบนบีบมันจะได้แค่แปดสิบนะไอแรงบีบตัวของเวนทริเคิลเขาเรียกว่า systolic systolic คือค่าบนแต่ถ้าหัวใจบนบีบมันจะได้ diastolic คือค่าล่างเราถึงมีความดันโลหิตเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบอย่างเงี้ยหนึ่งร้อยสิบ เจ็ดสิบอย่างเงี้ยหรือหนึ่งร้อยสิบ เจ็ดสิบ อันนี้คืออะไรฮะ systolic อันนี้คือ diastolic systolic คือ ventricle ซ้ายขวาบีบ diastolic คือ atrium ตัวบนนะเอเอ atrium คืออันบน Atrium ซ้ายขวาบีบ ขณะที่เวนทริเคิลบีบ atrium ต้องคลาย ขณะที่ atrium บีบ เวนทริเคิลก็ต้องคลาย บางคนเลยบอกว่า ค่าบนคือหัวใจบีบตัว ค่าล่างคือหัวใจคลายตัว เขาวัดที่ไหนครับ เขาเรียกที่เวนทริเคิล เพราะเวนทริเคิลมันเป็น ตัวแรงกว่า เพราะฉะนั้นเวลาเวนทริเคิลบีบตัวมันคือค่าบน systolic เวลาเวนทริเคิลคลายตัวมันคือตัวล่าง แต่ทำไมมันยังมีแรงดัน ก็มีสิเพราะว่าอะไรบีบ atrium บีบไงครับ มันเลยยังมีแรงดันอยู่ เข้าใจตรงนี้ไหมครับ นี่คือระบบไหลเวียนโลหิตนะครับ ภาพนี้จะให้เห็นชัดขึ้นนะครับ เส้นเลือด มาจาก เส้นเลือดดำใหญ่หรือ vena cava superior vena cava inferior vena cava มาเป็นไง มันรวมกันหมดเลย รวมเสร็จไหลเข้ามาที่ atrium ขวา atrium ขวามีประตูปิดเปิดสามบาน เรียกว่า tricuspid valve ตัวนี้เปิดเลือดก็จะมานี่ right ventricle พอมา right ventricle ปุ๊บเลือดจะถูกบีบผ่านประตูหรือ วาล์ว pulmonary valve บีบไปเลี้ยงที่ปอด พอฟอกที่ปอดปุ๊บเลือดกลับมาจาก ปอดฟอกเป็นเลือดแดงแล้วเลือดแดงจะกลับมาจาก pulmonary vein จาก pulmonary vein จะไหลเข้ามาที่ atrium ซ้าย และจาก atrium ซ้ายก็จะบีบผ่านประตูสองบานคือ mitral valve เข้ามาสู่ left ventricle แล้ว left ventricle ก็จะบีบส่งเลือดไปไหน ส่งผ่านประตูหรือ aortic valve เข้าไปที่ aorta ที่มัน aorta วิ่งไปโค้งทำไม aorta ต้องโค้งรู้ไหมฮะ ถ้าไม่โค้งเลือดมันจะวิ่งแรงมาก มันบีบแรงมาก มันเลือดวิ่งปื๊ดพุ่งเข้าไปสมองเลยแรงกระแทกสมองจะสูงมาก เหมือนเราบีบท่อฉีดน้ำเพราะนั้นมันเลยเป็นไง วิ่งโค้งหน่อยสไลด์โค้งหน่อยลดความลดความเร็วความแรงของเลือดปึ๊บแล้วก็มีค่อยมีท่อแบ่งไป เห็นไหมมันไม่ได้ท่อตรงใช่ไหมมันออกจากโค้งเห็นไหมเพื่อไม่ให้เลือดที่ไปสมองสองข้าง carotid artery มันรับแรงดันมากเกินไป เพราะแรงดันมากสมองก็ถูกกระแทกมากเห็นไหมนะครับและอันนี้ก็เป็นภาพของกายวิภาคและสรีรวิทยาของระบบไหลเวียนเลือด ถ้าเราเข้าใจระบบไหลเวียนเลือด เราก็จะเรียนเรื่องโรคที่เกี่ยวข้องกับหัวใจและหลอดเลือดได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้จะสะท้อนให้เห็นตัวกล้ามเนื้อหัวใจ กล้ามเนื้อหัวใจใจที่เป็นมัดๆเลยมีความพิเศษคือกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยนะ เป็นกล้ามเนื้อที่แข็งแรงแบบกล้ามเนื้อลาย แต่มี การทำงานแบบอัตโนมัติแบบกล้ามเนื้อเรียบเขาเลยเรียกมันว่า กล้ามเนื้อ เรียบที่มีลายเขาเรียก cardiac muscle เป็นกล้ามเนื้อพิเศษที่หัวใจ แล้วก็มีเส้นเลือดมาเลี้ยงเห็นไหมแล้วเส้นเลือดที่มันจะต่อแขนงถึงกันหมดเลย ที่บอกว่ามีสามเส้น สามเส้น เพราะฉะนั้นตันเส้นหนึ่งตันสองเส้นมันก็ยังทำหน้าที่ชดเชยกันได้อยู่ใช่ไหมนะมีเส้นเลือดมาเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจ ถ้ากล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดมันก็จะตายและทำให้เกิดการเจ็บป่วยขึ้นมาได้ อันนี้ภาพนี้จะทำให้เราเห็นเรื่องของวาล์วเรื่องของลิ้นเห็นไหม มีสามบานเห็นไหม เขาเลยเรียกมันว่า tricuspid มีสองบานเขาเลยเรียกว่า bicuspid เห็นไหมระหว่างบนกับล่างส่วนลิ้นที่กั้นระหว่างเส้นเลือดกับผนังหัวใจก็คือมี pulmonary valve กับอะไรฮะ aortic valve มี pulmonary valve กับ aortic valve เนี่ย aortic valve ส่งเลือดมานี่นะอันนี้ก็เป็นลักษณะของภายในของหัวใจนะภาพนี้ก็จะสะท้อนให้เห็นระบบการไหลเวียนเลือดที่ไปกับทั่วตัว โดยการไหลเวียนนั้นจะถูกปั๊มโดยการทำงานของหัวใจ แล้วเลือดก็จะไหลไปตามท่อก็คือเวนกับอาร์เตอรี่ แล้วก็วนกลับมาที่หัวใจนะเพื่อปั๊มต่อไปเป็นจังหวะจังหวะ เพราะฉะนั้นหัวใจวันวันหนึ่งเนี่ยปั๊มน้ำประมาณสักสิบแท้งอ่ะหัวใจคนเราปั๊มเยอะมากนะครับนะปั๊มประมาณสิบแท้งแท้งละพันลิตรอ่ะปั๊มเป็นหมื่นลิตรอ่ะนะครับต่อวันแล้วมันได้พักไหมเครื่องสูบน้ำเรายังยังยังพักอ่ะนะยังหยุดให้เครื่องยนต์มันหยุดอ่ะแต่ว่าหัวใจเราไม่เคยหยุดนะครับมันก็ทำงานไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นระบบการหล่อเลี้ยงเชื้อเพลิงที่จะให้กล้ามเนื้อหัวใจทำงานก็จะมาจาก coronary artery นะเชื้อเพลิงก็ต้องมาตลอดด้วยนะครับ นี่เป็นลักษณะของหลอดเลือดครับ นี่คือหลอดเลือดแดง มีเยื่อเหนียวคลุม มีกล้ามเนื้อ แล้วก็มีรู มีผนังเหนียวอยู่ข้างในนะครับ นี่คือหลอดเลือดปกติ แต่หลอดเลือดคนที่มีไขมันในเลือดสูงนานๆ มันจะมีการตกตะกอนของไขมัน ตกเสร็จมันไม่ได้เปาะข้างในอย่างเดียวนะมันทิ่มทะลุเข้าไปในกล้ามเนื้อด้วย แล้วหลังจากนั้นมันก็จะพาพวกมันมาตกตะกอนเยอะขึ้นเรื่อยๆเป็นไขมันไขมัน พอมันจากรูใหญ่เหลือรูแค่นี้ปกติร่างกายอาจจะมีริ่มเลือดนิดๆหน่อยๆอยู่ แต่ถ้ามันรูขนาดนี้มันไม่ตัน แต่ถ้ารูมันเล็กลงแล้วมีริ่มเลือดมาปุ๊บมันอุดเลย ก็เกิดหลอดเลือดอุดตัน หลอดเลือดอุดตันที่จะเกิดมากก็เช่นที่กล้ามเนื้อหัวใจกับเส้นเลือดไปสมอง เราเลยมีโรคที่อะไรฮะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดกับสมองขาดเลือดถูกไหมฮะนี่ก็เป็นลักษณะของหลอดเลือดแดง ส่วนหลอดเลือดดำเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีการตกตะกอนของไขมันที่เป็นนะทำให้หลอดเลือดแข็งอะไรพวกนี้นะแต่ว่าถ้าเป็นหลอดเลือดแดงเนี่ยมันก็จะเจอปัญหาพวกนี้เพราะฉะนั้นที่ปัญหาเส้นเลือดในสมองแตกเส้นเลือดในสมองตีบเส้นเลือดในสมองตันหรือเส้นเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจอุดตันก็เกิดจากแบบนี้
ระบบ หัวใจและหลอดเลือด หรืออาจจะเรียกว่าระบบไหลเวียนโลหิตเนี่ยนะฮะก็ถ้าจะพูดถึงความเจ็บป่วยที่เกี่ยวกับระบบนี้ก็อาจจะแยกออกเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มที่หนึ่งคือโรคจากหัวใจ กลุ่มที่สองก็โรคจากหลอดเลือด และกลุ่มที่สามก็โรคจากระบบไหลเวียนเลือดนะฮะ ซึ่งโรคจากหัวใจเนี่ยปกติในทางการแพทย์แผนปัจจุบันเวลาเราพิจารณาแล้วก็พิจารณาง่ายๆฮะว่าเป็นโรคติดเชื้อหรือ infectious disease กับโรคไม่ติดเชื้อ non infectious disease บางทีเราก็เรียก communicable disease โรคติดเชื้อ หรือโรคติดต่อและ non communicable disease หรือโรคไม่ติดต่อที่เรามักจะพูดกันโรคไม่ติดต่อว่า เอ็น ซี ดี โรคทาง เอ็น ซี ดี อะไรพวกนี้นะครับทีนี้ในส่วนที่เป็นที่หัวใจเนี่ยโรคติดเชื้อที่อาจจะพบได้ซึ่งส่วนใหญ่ก็พบไม่ค่อยบ่อยนะครับเช่นโรคกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบที่เรียกว่า myocarditis โรค pericarditis ก็คือเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบ แล้วก็โรคที่มีการอักเสบของลิ้นหัวใจจนทำให้ลิ้นหัวใจเกิดการผิดปกติเช่นลิ้นหัวใจรั่วหรือลิ้นหัวใจตีบเกิดจากการ ติดเชื้อแบคทีเรีย ที่ทางเดินหายใจ เช่นในคอในจมูกหรือการติดเชื้อแบคทีเรียที่ผิวหนังแล้วก็มีการได้ยาปฏิชีวนะที่ไม่ครบคอร์สนะกินไม่ครบเจ็ดวันไม่ครบสิบวันซึ่งอาจจะทำให้เกิดแบคทีเรียที่มันสร้างสารพิษแล้วก็ไปเกิดปฏิกิริยาที่ผิดปกติที่ลิ้นหัวใจก็ทำให้ลิ้นหัวใจรั่วหรือตีบแล้วก็เรียกว่าโรคหัวใจรูมาติกหรือ rheumatic heart disease ส่วนโรคที่เป็นที่หัวใจแล้วก็เป็นโรคไม่ติดเชื้อนะครับก็จะเจอบ่อยก็สองกลุ่มครับกลุ่มหนึ่งก็เป็นโรคจากกล้ามเนื้อหัวใจ อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นโรคที่เกี่ยวกับ จุดกำเนิดไฟฟ้าหัวใจ ที่ผิดปกติ โรคที่เกิดจากกล้ามเนื้อหัวใจบางทีเราก็เรียกว่าเป็น ซี วี ดี Cardiovascular Disease ซึ่งโรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจก็มักจะเจอปัญหาก็คือหลอดเลือดหัวใจอุดตันนะฮะที่เรียกว่า Ischemic Heart Disease นะครับซึ่งโรคนี้ก็จะมีสองกลุ่มใหญ่ๆก็คือกลุ่มที่มีการ กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดชั่วคราว กับกลุ่มที่ มีหัวใจขาดเลือด กลุ่มที่มีกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดระยะเวลานานจนเกิดภาวะการตายของกล้ามเนื้อหัวใจ กลุ่มที่มีการขาดเลือดชั่วคราวเราจะเรียกว่าโรค angina pectoris นะ angina pectoris นี่ก็จะมีชนิดที่ไม่รุนแรงเขาเรียก stable angina pectoris กับชนิดที่รุนแรงหน่อยเขาเรียก unstable angina pectoris แต่ถ้าเป็นมากกว่านั้นเกิดการอุดตันของเส้นเลือด จนเกิดการตายของกล้ามเนื้อหัวใจเขาจะเรียกว่า เอ็ม ไอ นะเป็น เอ็ม ไอ เป็น เอ็ม ไอ นี่ก็ myocardial infarction นะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็เกิดจากจุดกำเนิดไฟฟ้าหัวใจที่ผิดปกติก็ทำให้การเต้นของหัวใจผิดจังหวะหรือผิดปกติไปเราก็เรียกว่า arrhythmia อันนี้ก็เป็น โรคที่อาจจะเจอได้บ่อยๆพบบ่อยๆในกลุ่มโรคหัวใจ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะได้ประโยชน์กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ